เรื่องคุณได้ยินเสียงผมไหม ผมมาแล้ว จากที่ที่มืดมิด วันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เรื่องที่ทำให้คุณขนลุกจนถึงกระดูก เรื่องของผีคนขับรถบนชั้นดาดฟ้า กับวิญญาณเฮี้ยนที่ไม่ไปเกิด เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตึกร้างแห่งหนึ่ง ตึกสูงเสียดฟ้าที่เคยเป็นโรงแรมหรู แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย เรื่องเล่าบอกว่ามีคนขับรถคนหนึ่งเสียชีวิตบนชั้นดาดฟ้า รถของเขาพุ่งชนกำแพง ร่างแหลกเหลว แต่จิตวิญญาณของเขากลับไม่ไปไหน ทุกคืนจะมีเสียงรถยนต์ดังมาจากชั้นดาดฟ้า เสียงเครื่องยนต์คำราม เสียงเบรกดังสนั่น แล้วก็เสียงกรีดร้อง ใครก็ตามที่ขึ้นไปจะพบกับความว่างเปล่า แต่ความรู้สึกจะบอกว่ามีใครบางคนจ้องมองอยู่ มีกลุ่มวัยรุ่นท้าทายกันขึ้นไปพิสูจน์ พวกเขาได้ยินเสียง ได้เห็นเงาตะคุ่มคุ่ม แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือตอนที่หนึ่งในนั้นเห็นภาพสะท้อนตัวเองในกระจก แต่ในภาพกลับเป็นใบหน้าเละเทะ เต็มไปด้วยเลือด เหมือนคนขับรถคนนั้น พวกเขาหนีลงมาแทบไม่ทัน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือหลังจากวันนั้น พวกเขาก็เริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงกระซิบ และรู้สึกเหมือนมีใครบางคน พยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับพวกเขา แล้วคุณรู้ไหมทำไมวิญญาณคนขับรถถึงไม่ไปเกิด เพราะเขากำลังรอใครบางคนมานั่งในรถของเขา แล้วคุณล่ะ คุณอยากรู้ไหมว่าใครคนนั้นคือใครฮึคืนนี้ลองมองกระจกดูสิ อาจจะเห็นสิ่งที่คุณไม่อยากเห็นก็ได้ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรที่ทำให้คุณฝันร้าย ติดตามต่อไป